สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ถึงวันที่เราต้องมาล้างกรงให้เจ้าหมันโถแล้วนะคะ เพราะว่านี่ก็ผ่านมา ประมาณ 5-6 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่ไม่ได้ล้างกรงให้น้องเนาะ
วันนี้เราก็จะใช้เป็นขี้เลื่อย All Span นะคะ อย่าลืมร่อนฝุ่นแล้วก็เอาเศษไม้ออกก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะกรงธีมคริสต์มาสของเรา มาทัวร์กรงกันค่ะ ก็มุมนี้ตั้งใจจะจัดให้เป็นโซนต้นคริสต์มาสอบอุ่น แล้วก็ท่อนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อกับบ้านข้างล่างสองหลังนะคะ ให้หมันโถลงมานอน เพราะว่าเขาชอบลงมานอนข้างใต้มากๆ มาแล้ว